คนที่จิตใจคับแคบ มักแปรเจตนาคนอื่นไปในทางที่ผิด บุคคลแบบนี้มักแปรเจตนาของผู้อื่นไปในทางที่ผิดอยู่เสมอ เราทุกคนล้วนแล้วมีความคิดที่แตกต่างกัน ต่างคนก็ต่างมุมมอง ซึ่งมีผลต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก ข้อคิดเตือนใจนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยให้คุณไม่ควรลืม ใจคุณกว้างเท่าใด โลกก็กว้างตามคุณเท่านั้น คนที่ใจคับแคบ มักแปรเจตนาคำพูดของคนอื่น ไปในทางที่ผิดอยู่เสมอ คนที่ใจกว้างใหญ่ มักแปรเจตนาคำพูดของคนอื่นไปในทางที่ดีอยู่เสมอ สำคัญอยู่ที่เราเลือกเป็นใคร ใจแคบหรือใจกว้าง คุณเห็นคนรอบข้างเป็นเหมือนผักหญ้า คุณก็ถูกผักหญ้าปกคลุมคุณ ก็คือกระถางหญ้า คุณเห็นคนรอบข้างเป็นเพชรนิลจินดา คุณถูกของล้ำค่าปกคลุมคุณก็คือพานใส่เพชรนิลจินดา ชีวิตคนเราต้องรู้จักมองเห็นข้อดีข้อเด่นของคนอื่น ชื่นชมในข้อดี ลืมข้อด้อยของเขา ใจคุณกว้างเท่าใด โลกก็กว้างตามคุณเท่านั้น ถ้าเรารู้จักเหตุผล ก็สร้างเหตุขึ้น ผลมันก็เกิดขึ้นตามเอง แต่คนเราไม่ทำอย่างนั้น ส่วนมากต้องการแต่สิ่งดีๆ แต่ไม่สร้างความดี แล้วมันจะเกิดมาจากไหนได้ มันก็ย่อมพบแต่สิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ เมื่อได้สิ่งไม่ดี ใจมันก็เกิดเป็นทุกข์ เป็นร้อนขึ้นมาทันที คนเหล่านี้จะไม่เปิดโอกาสให้คนอื่น ต่อให้ใครมาทำดีด้วย ก็จะมักมองว่าคนนั้นคิดร้ายกับตน ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยงคนที่มีจิตใจคับแคบเอาไว้ซะ เพราะคนพวกนี้ไม่มีวันจะเป็นมิตรกับคนอื่นได้ หากเราฝืนพยายามคบกับคนพวกนี้อยู่ ชีวิตของเราจะไม่มีความสุข เพราะคนเหล่านี้มักจะพยายามยัดเยียดความทุกข์มาให้คนอื่นเสมอ ไม่เคยที่จะนึกถึงจิตใจคนอื่นเลยนอกจากตัวเอง นอกจากนั้น แล้วยังเป็นคนที่มีทัศนคติที่แย่ ชอบมองทุกอย่างในแง่ลบไปหมด ต่อให้คุณพยายามพูดหรือให้สติคนพวกนี้มากแค่ไหน เขาก็ไม่รับฟังหรือไม่พยายามปรับปรุงตัวเองอย่างเด็ดขาด เรียกว่าเป็นคนที่มีทิฏฐิสูง ยากที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวได้ ควรที่จะปล่อยให้เขาใช้ชีวิตด้วยตัวตนด้วยตัวคนเดียว ไม่ควรเอาใครเข้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาด มุมมองที่เรามีต่อผู้อื่น ตลอดจนวิธีคิดที่เราเลือกใช้ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต คือสิ่งที่กำหนดขนาดความสุขของชีวิตเรา ลองฝึกตัวเองให้เป็นคนมองโลกในมุมบวก แล้วชีวิตเราจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ จาก Good Story by Charinthip